ตัวเองนี่ก็หาเข้ามา เพราะฉะนั้นมันคือการทดสอบสำคัญ
ของภูมิอากาศ
ค่ะ
อากาศแล้วก็เหมือนกับดินฟ้าอากาศนี่แหละ
ค่ะ
มันเป็นตัวแปรที่ทำให้เราไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้เท่าที่ควร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือโจทย์ อันนี้คือโจทย์เนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าภูมิอากาศเพราะว่าตัวแปรตัวเนี้ยเราห้ามไม่ได้ห้ามฝนตกก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้อากาศร้อนก็ไม่ได้มันก็จะลดลง
ห้ามแดดมากก็ไม่ได้
นี่คือความสำคัญของปัญหาที่จะเกิดขึ้น เออ ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยมันก็ถึงว่าทำไมเราถึงจะต้องแก้
ไฟแดง ไฟ
สิ่งอำนวยความสะดวกประกอบการผลิตมีปัญหา
หน้าฝนนี่ก็เหมือนกัน หน้าฝนก็จะเป็นเชื้อรา เปื่อย ต้นผัก
ก็แสดงว่าโจทย์ของเราก็คือว่า
เพราะว่าจะมีในกลุ่มเรามีแค่สองท่านเนาะที่เป็น กลุ่มหนึ่ง แล้วก็โรงเรือนก็ยังเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตเนาะ แต่ว่าเราช่วยกันบ่นแล้วนี่น่าจะเป็นเรื่องของ โรงเรือน อ๋อ
คือแหล่งผลิต
แหล่งผลิตประเภทเดียวกันไหมผลิตภัณฑ์อันเดียวกันไหมแต่อยู่สองที่
ด้วยคือเอา ข้าวเกรียบเหมือนกัน
เขาเก็บเหมือนกันสองแหล่งนี้นี่ ผลิตสินค้าเหมือนกันแต่ว่า ในกลุ่มไหน
ไม่ ค่ะไม่ได้กำหนดไซส์คือกำหนดที่ว่ารสชาติ
กำหนดรสชาติควบคุมรสชาติหรือมีการควบคุมให้เหมือนกันไหม
คือ
ใช้สูตรตวงเมื่อเช้านี้
ไม่ค่ะ
อาจจะเป็นคำตอบแต่มันอาจจะเป็นโรงเรือนที่เราทำ DIY
ค่ะ DIY
ใช่ไหมก็คือเกษตรกรทำเอง
โดยผ่านภูมิปัญญา ค่ะค่ะ
เป็นโรงเรือนขนาดเล็กซึ่ง
ไผ่ท้องถิ่นนี้เนาะเอามาทำ
เพราะงั้นเนี่ยไอ้วัสดุที่เราจะซื้อมาเพื่อมาทำเช่นโต๊ะที่ยกขึ้นใช่ไหมฮะโครงของโรงเรือนอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ในวัสดุงานวิจัยที่เราจะเอามาใช้ได้ นะคะแล้วพอเราได้ตัวอย่างแล้วเราก็ค่อยเพราะเราก็ดึงภาคีมาตั้งแต่ต้นทาง คราวนี้อาจารย์ก็ฟันโจทย์อาจารย์ประกาศไปอย่างนั้นอาจารย์ไปดึงภาคีใครมาบ้างเพื่อว่า
มาตรฐานของกลุ่มประมาณนี้นะคะ เนาะอันนี้เนาะอันนี้คือโจทย์หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะเนาะบัดทีนี้ความเป็นมาของเฮากับสิว่า มันเกิดจากของพวกนี้แหละ
ค่ะ
ถ้าไม่ทำพวกนี้ก็จะทำให้สุดท้ายก็คือรายได้ของเรา จากที่ควรจะเป็นน่ะมันอาจจะไม่ได้ลดลงก็ได้นะคะ
แล้วเมื่อ ค่ะ
หมายความว่าแต่ก่อนเราก็ไม่ได้เคยทำเนาะพอเรามาทำแล้วมันก็ได้อยู่แต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยัง
หา วิธีการผลิต ในรูปแบบอื่นๆเพื่อลดปัญหาของเกษตรกรใช่ไหมวัตถุประสงค์หลักแล้วเราก็ค่อยแตกเป็นวัตถุประสงค์ย่อย เนาะวัตถุประสงค์หลัก
น้ำมันก็คือไม่มี
ยกเหมือนโต๊ะอะค่ะเหมือนเกษตรกรที่ผู้สูงอายุเนี่ย
รู้แต่ที่โน่นถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กิน
ก็คือเป็น
เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับสมาชิก เพราะสมาชิกปลูกแล้วอยากขายแต่ในขณะที่ระดับหัวหน้ากลุ่มเนี่ยเขาจะต้องการความรู้มากกว่านั้นเพราะมันมีความยั่งยืน เพราะฉะนั้นอันนี้มันเหมือนเป็นการทำงานเพื่อรองรับ เข้าใจในธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพันธุ์ที่นำเข้าทั้งหมดเนี่ยมันก็คือการเอามาเรียนรู้ทำไม แปลงนี้ได้พันธุ์
8,000 กว่าบาท ปั๊มซามูกับระบบโซลาร์เซลล์หนึ่งแผง
สูบน้ำได้ทั้งวัน
ไม่ให้มีแสงแดดได้เลย ถ้านอกจากว่ามันอยู่เลย อ๋อเขาตั้งให้เลย พร้อมติดตั้ง
ทีนี้ถ้าเรามองเรื่องของการใช้
แล้วเขาทำมัน 4,000 กว่า ใช่ไหมคะมันชุดหนึ่งมันประมาณหมื่น
ทำยังไงเราจะได้โรงเรียน
มีแผงมีมอเตอร์มีอะไรแล้วก็ต่อน้ำขึ้นมาเนี่ยได้เยอะมาก
เดี๋ยวนี้ถูกกว่า
ค่ะเหรอคะ
แผงหนึ่งใช้ระบบ
ใช่ไหมเพราะงั้นอย่างนี้มันก็กระทบเรื่องของความผลิตเรา
ตอนนี้
ง่ายๆเนาะก็อาจจะไม่เหมือนหลักเราเราก็จะขายสินค้าได้น้อยลงรายได้เราก็ลดลง
เมื่อกี้ก็แสดงว่าต้องพัฒนาศักยภาพของ กลุ่มผู้ผลิตนะ
เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการ
ก็แปลงเขา มันไม่เหมือนกันไง ที่อันนี้บอกว่าเอียงบางที่บอกว่าพื้นมันไม่เรียบไม่ได้
สรุปความสำคัญนะคะ ก็ปริมาณกุ้ยช่ายเขียวใบเล็กมีปริมาณเยอะในช่วงหน้าหนาว จึงทำให้แบบ
แล้วนะครับ แต่ว่าทางนี้คือทางสมาชิกในกลุ่มเรายังไม่มีความเข้าใจในเรื่องการปลูก แล้วก็ไม่มีความเข้าใจในเรื่องการทำกุ้ยช่ายขาวให้มันได้ดีขึ้นมา แล้ว ยังหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ว่า ทำไปแล้วมันไม่ได้ผลผลิตมันเพราะอะไรนะครับ
เล่นๆว่า หน้าตามันคล้ายๆกะหรี่ปั๊บเนาะแล้วก็มีหลายที่ที่เขาทำแต่ถ้าเราทำลองขึ้นรูปมาเป็นแบบอื่นดูซิที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะชุมชนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ให้มีการถ่ายไอ้ใบที่มันไม่ต้องการเนี่ยออกไปเป็นรูปแบบอื่น
พื้นที่ สวนผักของเท่าในช่วงฤดูฝนวิธีการก็ สำหรับผมนะครับ ก็มีการยกระดับครับ ไอ้ก่ออิฐบล็อกหรือว่า ระบายน้ำก็ ใส่พวกวัชพืชให้มันไม่ มันให้ระบายน้ำได้ดีนะครับ ไม่ให้ใช่ให้มีคุณภาพที่เหมาะสม อาจจะบางทีก็ไปดูงานครับไปศึกษาดูงาน ตามพื้นที่ที่เขาสำเร็จแล้วครับ ก็พัฒนารูปแบบยกระดับการผลิตกุ้ยช่ายให้มีคุณภาพที่เหมาะสมก็ ทำไปเรื่อยๆนี้มันจะสะสมประสบการณ์ครับ ก็ปรึกษา
ใช้คำผิดคำถูกเนาะแต่ว่าพอสรุปโจทย์วิจัยออกมาก็เป็นการยกระดับผลิตการผลิตกุ้ยช่ายให้มีคุณภาพที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ค่ะสวนผักทอผู้เฒ่าในช่วงฤดูฝนนะคะว่า วิธีการที่จะทำให้ กุ้ยช่ายเนี่ยมีคุณภาพดีในฤดูฝนเนี่ยทำยังไงต้องการที่จะทำให้ดีขึ้นจากบริบทเดิมค่ะก็จะอยู่ในวัตถุประสงค์เดียวเอาความสำคัญก่อนนะคะก็คือเนื่องจากว่าในช่วงฤดูฝนนะคะก็จะมี สภาพภูมิ
หมด ถ้าโดนกุ้ยช่ายเนี่ยจะทำให้ใบเหลืองใบด่างได้ เราแก้ปัญหาโดยการ คือห้ามใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มนะครับในดิน แต่ว่าให้ปุ๋ยทางใบได้ประเภทน้ำหมักฉีดได้ครับ จะแก้ปัญหาใบเหลืองได้ แล้วก็ที่สองก็คือก่อนเข้าหน้าฝน1 หรือ 2 เดือน ขอให้ใช้ไตรโคเดอร์มาทุกอาทิตย์ละครั้งจะแก้ปัญหาได้ดีครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็การให้ปุ๋ยทางใบเนี่ย <coughs> ในหน้าฝนเนี่ยเขาจะสามารถดูดซึมมาได้เลย มันจะแก้ปัญหาในเรื่องของ ดินมันไอปุ๋ยสะสมในดินได้ เพราะว่าถ้าฝนแฉะเกินไปรากกุ้ยช่ายไม่สามารถที่ดูดซึมไปได้ แล้วมันจะตกค้างในดินนะครับ มันจะมีตัวพีตกค้างในดินเยอะนะครับ แล้วมันจะมีผลในการปลูกไปถึงรอบหน้าหนาว หน้าหนาวเนี่ย ถ้าปลูกแล้วโดยเฉพาะในดินของดินทรายที่ปนเหนียวนะครับ ตัวพีในดินเยอะเนี่ยมันจะทำให้ใบเหลืองได้ เพราะว่า เวลามันเจอน้ำเยอะๆมันจะแฉะแฉะแล้วมันทำให้ เวลาพืชมันโตขึ้นมาปุ๊บมันทำให้ใบของมันใบเหลือง และขอบปลายใบมันจะไหม้นะครับ
ก็มาจัดลำดับของสมาชิกถ้าดูเป็นเครือข่ายเยอะนะครับ อาจจะต้องมาจัดลำดับว่า แต่ละคนอยู่ระดับขนาดไหน ต้องไปเติมความรู้เรื่องอะไรนะ ไม่แน่ใจว่างานวิจัยปีที่2ไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่านะ เพื่อจะทำเป็นงานพัฒนาไปเลยนะครับให้อบต.มาร่วมด้วยก็ได้จะได้เห็นความรู้ด้วยกันความรู้ที่มีอยู่เงี้ยเรื่องการจัดการดินก่อนปลูกมันมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องการทำตลาดอาจจะหลายๆหลายเรื่องนะอันนี้อาจจะทำได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องทำวิจัย นะครับเพราะนั้นก็จะเดี๋ยวจะวนมาก่อนถ้าสังเกตดูดีก็เอาจากชื่อ2โครงการนั่นแหละมาใส่ลงในนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะอันนั้นบอกว่ายกระดับใช่ไหมครับอันนั้นว่าพัฒนาระบบการผลิตแบบปลอดภัยก็เอามาใส่ไว้ ครับผมแซวเล่นนะ
ฟังของสมาชิกทั้งหมดแล้วก็ในสถานภาพของสมาชิกของเรานะคะมันก็เลยออกมาเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการ ระบบการผลิตซึ่งจริงๆแล้วคำว่าระบบการผลิตเนี่ยมันใหญ่มันเยอะกว่าการแค่ที่ได้ผักออกมาหรือได้สินค้าแปรรูปออกมานะคะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวค่อยว่าที่มานะคะ ไปที่วัตถุประสงค์เลย ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวชื่อนะคะ ก็คือเรื่องของหนึ่งต้องบริหาร วิจัยเพื่อการบริหารจัดการการผลิตนะคะอันนี้คือมองที่ตัวสินค้า ข้อที่2ก็คือพัฒนาศักยภาพของสมาชิกกลุ่มผู้ผลิตนี่คือมองที่ตัวคน แล้วข้อที่3ก็คือพัฒนาเครือข่ายภายใน แต่ว่าเป็นความเข้มแข็งของเครือข่ายภายใน เพราะว่าตอนนี้ในความใหญ่ของเรานะคะ คือมีสมาชิก 20 บวก 10 <laughs> เราถือว่าใหญ่นะคะ เพราะว่ามันจะมีความซับซ้อนในการบริหารจัดการ เพราะเราว่าด้วยเรื่องของระบบ ว่าด้วยเรื่องของมาตรฐาน ว่าด้วยเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น ในลูกค้าและก็ภายในกลุ่มนะคะ เราจะต้องทำยังไงเพื่อรับมือกับสถานการณ์ใหม่ที่มันเข้ามากระทบกลุ่ม ค่ะอาจารย์ มันก็เลยที่มาที่ไปมันเลยเป็นเรื่องนี้ เรามีคู่แข่งทางการตลาดทั้งที่ที่ผ่านมาปีกว่าๆของเราเนี่ย เราแข่งกับตัวเอง เราสู้กับสภาพแวดล้อม เราเรียนรู้เรื่องทำความเข้าใจเรื่องการผลิตกุ้ยช่าย เห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้เราผลิตเชิงการค้า เพราะฉะนั้นมันคือการทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นในปีแรกทำไมถึงใช้เรื่องการพัฒนาระบบ มันก็หมายถึงต้องทำความเข้าใจในพื้นที่ของตัวเอง เพราะว่าเรามีกัน 20 แปลงก็จริง แต่เรามีความหลากหลายเรื่องกายภาพ ทั้งเรื่องชนิดดิน ทั้งเรื่องน้ำ ทั้งเรื่องประสบการณ์ของตัวเกษตรกรเองนะคะ ให้ตอนนี้มีคู่แข่ง มันก็ยังมีช่องว่างเพียงแต่ว่าเราต้องปรับตัวเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าได้กับช่องว่างที่ตรงไหนที่มันจะเป็นการแข่งขันที่เราไม่บาดเจ็บมากนัก หรือในความเป็นกลุ่มเครือข่ายของเราเนี่ยมันยังไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยไม่ใช่แค่ผลิตกุ้ยช่ายสดละไปจนถึงขั้นสนใจเรื่องการแปรรูป ขนม สินค้าแปรรูปเราก็ได้ออกมา3อย่าง อย่างที่4เนี่ยจะอบรมในเดือน
การทำงานไม่ว่าจะ ในระดับไหนนะครับ ก็ต้องอาศัยการทำงานที่มัน เชื่อมโยงหรือพึ่งพาซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับ โดยในกลุ่ม <coughs> ที่ผมพยายาม สังเกตการเนี่ยก็เห็นปรากฏการณ์แบบนี้ก็คือมีทั้งอยากเสนอที่เป็นภาพใหญ่ของการแก้ปัญหาทั้งระบบกับที่เป็นอยากแก้ปัญหาเฉพาะจุดนะครับ เช่นตอนแรกเราไว้ประเด็นเรื่องว่าณตอนนี้เราอยากทำประเด็นอะไร ก็มีพี่ๆอยากเสนอว่าก็คือเรื่องแปรรูปนะครับ เรื่องแปรรูปก็อยากทำแต่ว่าในส่วนที่แปรรูปก็ยังมีการค้านกันว่า ถ้าเราไม่มีวัตถุดิบที่เพียงพอ ถามว่าเราจะแปรรูปได้ไหมดังนั้นก็ย้อนกลับมาดูที่ต้นทางถามว่าตอนนี้เราผลิตมีความเพียงพอต่อสิ่งที่เรา ต้องการแปรรูปหรือยังก็บอกว่าก็ไม่พอเหมือนกันกำลังการผลิตที่เรามีได้ก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นการขายผักสด แต่ปัญหาก็คือณตอนนี้เราเจอสถานการณ์เรื่องของคู่แข่ง เราจะยกศักยภาพของกลุ่มเราก็คือทำยังไงเพื่อให้ผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตของเราออกมาแล้วเนี่ยเราได้เปรียบคู่แข่งตรงที่1คุณภาพ2ก็คือเรื่องของการใช้สารที่มันไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมหรือต่อสุขภาพของคน 3แล้วสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองครับซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นฐานทุนสำคัญ ของคนในพื้นที่เลยซึ่งมันจะชู ความต่างในเมื่อต้องแข่งถึงจุดจุดหนึ่งแล้วว่าให้เลือกดังนั้นกลุ่มตลาดของเราอาจจะไม่ใช่ตลาดทั่วไปอาจจะเป็นตลาดอีกกลุ่มหนึ่งที่รักเรื่องของสุขภาพซึ่งผม
เพราะงั้นเนี่ยระบบการผลิตเนี่ยบางคนอาจจะคิดถึงแค่เรื่องการผลิตวัตถุดิบแต่ไม่ได้ถึงการแปรรูปแต่คำจำกัดความบางอันเนี่ยมันตั้งแต่ผลิตต้นทางจนถึงการแปรรูปจนถึงท่านถึง product คือสินค้าปลายทางซึ่งอาจจะเป็นสินค้าแปรรูปหรือวัตถุดิบก็ได้วัตถุที่เป็นพืชเฉยๆก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อสร้างความเข้าใจร่วม คำจำกัดความสำคัญมาก นะคะเพราะว่าคำจำกัดความจะเป็นสิ่งที่บอกให้คนที่อ่านโครงการวิจัยของเราเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเนี้ยคืออะไรอยู่ นะคะเราอย่าคาดเองว่าทุกคนจะเข้าใจตรงกับเรานะคะ คราวนี้เวลาโจทย์วิจัยนะคะเวลาเราพูดถึงคำว่าโจทย์วิจัย เราจะหมายถึงว่าการคิดเป็นเครื่องหมายคำถาม โจทย์คือเครื่องหมายคำถาม อย่างพี่ฟังอาจารย์แล้วเนี่ยพี่ก็จะมีปัญหาว่าการบริหารจัดการระบบการผลิตกลุ่มผักทอผู้เฒ่า คำถามเราคืออะไร อันนี้คือประโยคบอกเล่า นึกออกไหม หรือว่าเวลาเราพูดถึงโจทย์วิจัยหมายถึงว่าการตั้งคำถามกับเรื่องที่เรากำลังจะทำไอ้โต๊ะตัวนี้ ทำขึ้นยังไงสมมติว่าเราไปเจอโต๊ะตัวหนึ่งที่มันสวยมากเขาแกะสลักอย่างไรอันนี้คือคำถาม ถูกไหมแต่ถ้าเราบอกว่าโต๊ะตัวนี้สวยคือประโยคบอกเล่าคือจบ นะคะ เพราะงั้นเวลาเราตั้งโจทย์การวิจัยก็คือจะเป็นแบบนี้คราวนี้ภายใต้ข้อสงสัยโจทย์การวิจัยของเรามันจะมาจากอะไรฮะมาจากที่มาหรือความสำคัญที่เราค้นพบนะฮะหรือที่ทำให้เราเกิดการตั้งคำถามขึ้น นึกออกไหมคะคราวนี้ถ้าดูกลุ่มนี้สำหรับพี่นะ มันเยอะมากเกินไป มันเยอะมากเกินไป คู่แข่งการตลาด มันทำโจทย์ได้ตั้งเยอะ หลักธรรมาภิบาลนี่คือเกี่ยวกับการบริหารจัดการกลุ่ม อันนี้การตลาดเนาะ ว่าโครงสร้างกลุ่มมีปัญหา อันนี้ก็คือเรื่องของกลุ่ม สองตัวนี้คือเรื่องของกลุ่มนะคะ พัฒนาศักยภาพสมาชิก อันนี้ยังอยู่ในเรื่องของกลุ่ม พัฒนาเครือข่ายภายในกลุ่ม อันนี้เป็นเรื่องของกลุ่ม ตกลงว่าถ้าเราพูดถึงการบริหารจัดการระบบการผลิต ที่ว่าด้วยตัวสินค้าการผลิตการแปรรูป ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง แต่ว่าที่มาความสำคัญของปัญหา เราว่าด้วยกลุ่ม
เขาต้องเฮ็ดว่า
ที่ถ่ายรูปส่งลงซื่อๆลงเฟซ
กะบ่ได้อีกเพราะเฮ็ดแบบใดเฮาปลูกผักมาแล้ว บ้านนี้บ่แม่นว่าแต่เฮาปลูกคนเดียวเด้
โอ้หลายหลาย
หลายคนปลูก แล้วเขาบอกมาว่า เดี๋ยวนี้ผักเฮาน่ะ ขนาดขาย30 บาทนี่ต่อกิโลนี่ มันยังขายบ่ได้ เจ้าคือขายส่ำนั้น เจ้าเฮ็ดได้บ่เฮาเฮ็ดได้คือกัน เขาสิขายกิโลละ25 บาทน่ะ เขาบอกว่าขายกิโลละ5 บาทเจ้ามาเอาเลยในเฮือนข่อย
บ่ต้องสอบ
ข่อยตัดให้บ่ต้องซ่อม
บ่ต้องสอบเลย
อยากกินข้าวก็ค่อยหาให้กิน ยังบ่ขาดแต่งัว เป็นหยังมานี้ถ้าเขาสมมุติว่าเขาตัดฤดูแม่นบ่อาจารย์เขาตัดฤดู1 เดือนตัดครั้งหนึ่ง แล้วปีหนึ่งมีกี่เดือน12 เดือน ถ้า2 ปีเดี๋ยว ให้ขึ้นไปมันที่แล้วก็มันก็งำกันไง
หากลายเขาก็ได้กุนมาอีก
เขาก็ต้องขยาย
มัน อยู่โสแล้ว
คือแปลงนี้
ช่วงนี้เฮา
มันก็ตัดทุกเดือนเนี่ยอาจารย์
ตัดทุกเดือนหมายถึงว่าตัดได้ทุกเดือนเนาะ
แม่นครับ
ในคู่เดือนในคู่เดือน
หนึ่ง ทุกเดือนนี่หนึ่งแปลงเฮานี่บ่พอแปลงนี่แม่นบ่
แม่นครับ บ่มันแต่สองแปลงนี่เด้มันอยู่ภาคคุณก็มี
ทางผู้ดีได้หลายหลาย
คืออาจารย์กุ้งว่าผัก20 30 บาทนี่คืออยู่โตคือเสมอภาพนี่มันดีแล้ว บ่อยากได้เกินหันแต่ว่าผักเฮานี่
คราวนี้
ฟังเพลินค่ะ
ครูมีคำถามครูมีคำถามครูมีคำถามว่า
ฟังเพลิน
คำว่า คำถามแรกก่อนแล้วกัน เรียนวิจัยมาแล้วใช่ไหมเรียนวิจัยมาแล้วยัง
ยัง
ยัง เวลาเราพูดถึงว่าโจทย์การวิจัยเนี่ย มันคือเครื่องหมายคำถาม โจทย์ก็คือเครื่องหมายคำถามถูกไหมคราวนี้คำว่าเพิ่มช่องทางตลาดเนี่ย มันจะเป็นโจทย์การวิจัยได้ต่อเมื่อปัญหาของเราก็คือว่าช่องการตลาดเราไม่เพียงพอ เพราะงั้นถ้าจะมีโจทย์การวิจัยมันก็จะกลายเป็นว่าจะเพิ่มช่องการตลาดให้กับผักกุ้ยช่ายได้อย่างไร อันนี้ถึงจะเป็นโจทย์การวิจัย นึกออกไหมแต่ถ้ามากเกิน มากเกิน เพราะงั้นเนี่ยเราต้องการเพิ่มที่วางคือตลาดใช่ไหมแต่ฟังพ่อสองคนเนี่ยกับแม่เนี่ย ก็คือเหมือนมันไม่ใช่นะกูฟังแล้วมันไม่ใช่เรื่องเพิ่มช่องการตลาดนะ มันเหมือนว่าผลผลิตเราเนี่ยไม่สม่ำเสมอ ใช่ไหมฮะคือเหมือนหน้าหนาวเนี่ยผลผลิตมันเยอะ เขาคือพูดง่ายๆว่าสินค้าเกษตรน้อย ราคามันก็สูง แต่ของกุ้ยช่ายเราเนี่ยเนื่องจากว่าในหนึ่งปีเราผลิตได้มากกว่าหนึ่งรอบ มันก็เลยกลายเป็นหน้าหนาวเนี่ยตลาดเนี่ยน้อย เราผลิตได้เท่าไหร่เขาก็ซื้อเราหมด คือแสดงว่า ไอราคาของเราเนี่ยมันผัน
เสียไปเลยนะ เราจะเอาสวยเหมือนเดิมนั้นมันไม่ได้ เพราะว่าต้นมันจะแตกออกจากกันไง
ว่าให้มันมีสแลนอย่างนี้ป่ะ เออ
นี่ไงพ่อเคยบอกว่าพ่อเคยทำมุ้ง
เออ
ใช่ไหมคะแล้วช่วงเนี้ยแบบพ่อเคยทำมุ้งคอกเพราะว่าพวกบักเขือพวกหยังมันมีโรคมีหยังพ่อกับมุ้งกุ้มมุ้ง และ
นี่ตัวกวบตัวนี้ตัวกวบมันนี่เขางุ้มปุ๊บ หมุนหมุน
อยากแก้ปัญหาโดยการแบบช่วงนี้เราขายใบเขียวไม่ได้เราก็เปลี่ยนมาเป็นจากเขียวเป็นใบขาวแทน เพื่อแก้ปัญหากุ้ยช่ายเขียวใบเล็กที่ส่งออกตลาดไม่ได้ สรุปความสำคัญนะคะ ก็ปริมาณกุ้ยช่ายเขียวใบเล็กมีปริมาณเยอะในช่วงหน้าหนาว จึงทำให้แบบ
ผู้นำองค์กรว่าผู้นำองค์กรนี่แหละเป็นหัวใจหลักถ้าผู้นำองค์กรไม่เห็นด้วยก็ไม่สามารถทำงานได้ ขณะที่บางท่านก็มองว่า ตัวของอาจารย์ นะและนักศึกษาคือหัวใจหลัก เพราะถ้าอาจารย์และนักศึกษาไม่ลงไปทำงาน มันก็จะไม่เกิด สิ่งที่เราเรียกว่าวิศวกรสังคมหรือ 7 in 1 อย่างแน่นอนนะคะและการทำงานของอาจารย์นักศึกษาเนี่ยก็ต้องได้รับความร่วมมือจากชุมชน คนในชุมชนก็เป็นหัวใจหลักที่จะทำให้งานเราเนี่ยขับเคลื่อนต่อไปได้นะคะ ภาพรวมๆก็ในส่วนหัวใจหลักก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือตัวผู้นำตัวอาจารย์ ตัวนักศึกษา ตัวชุมชนนะคะที่เป็นภาคีร่วมกับเรา คราวนี้ในส่วนภาคีปฏิบัติการร่วมแน่นอนที่สุดมันก็จะมีองค์กรของรัฐหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง นะคะ เพื่อนร่วมงานผู้ให้ความรู้นะคะ อบต.นะคะแล้วก็ภาคีต่างๆนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆก็คือแล้วแต่บทบาทมันขยับไปมานะคะส่วนผู้สนับสนุนเนี่ยน่าสนใจมากชอบมากเลยอันเนี้ยพคล.จริงๆยังบอกคุยกับ ตองเลยว่าถ้าพคล.ไม่ให้ความร่วมมือเราเนี่ยนะ เราไปไม่ได้นะพื้นที่นะ จริงๆตั้งกองรถทั้งหมดเลย ยื่นใบขอจองรถ ไม่มีพคล.ขับให้ค่ะอาจารย์ เมื่อวานนี้เราลงพื้นที่ไม่ได้นะคะไม่มีรถพคล.หรือว่าเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนนะคะก็มีบทบาทที่สำคัญที่จะทำให้งานเราอะเดินไปได้ นะคะคราวนี้ถ้าเราดูตรงนี้ผู้สนับสนุนเนี่ย ผู้บริหารหรือมหาวิทยาลัยมันก็มามี part อยู่ในส่วนของผู้สนับสนุนด้วยนะคะแล้วตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาก็บอกว่าบริษัทพัฒนาก่อสร้างจำกัด
เป็นเจ้าของบริษัทค่ะ
เจ้าของบริษัทมาเองเพราะงั้นบริษัทเนี่ยจะให้การสนับสนุนนะคะ หน่วยทุนกองแผนอธิการบดีนะคะผู้บริหารระดับสูงแต่ถามว่าอันนี้ วันนี้เราทำเป็นแบบนี้ แต่ทุกคนเนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ มันวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะคะวิ่งขึ้นวิ่งลงได้เพราะอะไรฮะ คนบางคนเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยในท้ายที่สุดเขาอาจจะมาเป็นหัวใจร่วมกับเราก็ได้นี่อบต.บางแห่งเราทำงานแล้วเขายอมรับมากๆเขาอาจจะเป็นตัวช่วยเราขับเคลื่อนคือประสานอบต.อื่นๆที่เกี่ยวข้อง หรือหน่วยงานของรัฐหรือแหล่งทุนที่มองว่าเราทำงานเนี่ยได้ผลดีเพราะงั้นมีทุนอะไรเขาก็จะนึกถึงคุณเป็นกลุ่มแรกๆใช่ไหมฮะให้เงินสนับสนุนเพราะฉะนั้นตัววิ่งอะฮะตัววิ่งระหว่างพวกนี้ มันจะมีก็คือ การสื่อสาร ทำงานยุคนี้เนี่ยปิดทองหลังพระไม่มีแล้วนะคะ ต้องปิดทองตรงโกศพระกับหน้าพระนะคะ ให้ท่านช่วยพูดให้นะคะปิดทองหลังพระเนี่ยเลิกไปได้แล้วเพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราทำงานเนี่ยจะต้องเกิดการสื่อสารทั้งภายในองค์กรแล้วก็ให้คนข้างนอกได้รับรู้นะคะตัววิ่งตัวที่สองที่จะทำให้เคลื่อนไปมาก็คือความรู้ค่ะ ถ้าเขาไม่รู้ไม่เข้าใจความรู้ความเข้าใจเนาะ ถ้าเขาไม่รู้เช่นเพื่อนเราบางคนเนี่ยไม่ได้เข้ามาทำงาน กับเรานะคะแต่ว่าเขาอาจจะสนับสนุนเราถ้าเขามีความรู้ความเข้าใจเขาก็จะเข้ามาช่วยเราทำงานได้ นะคะในแง่นี้ตัวที่สามที่ค่อนข้างสำคัญก็คือตัวเทคโนโลยี อย่างที่บอกอะ AI มันทำอะไรได้เย แยะเทคโนโลยีต่างๆนะคะที่นำมาใช้ประโยชน์ พวกนี้เป็นตัวที่เราอาจจะมองต่อไปในอนาคตว่าเราจะใช้อะไรมาช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้เรามีคนอยู่หัวใจนี่อยู่แค่นี้ ถ้าเราทำงานแล้วประสบความสำเร็จแปลว่าอีกปีหนึ่งอาจารย์ปุ้ยเราเอาทีมมาทำ